แก้ของถอนของถอนคุณไสยแก้ยังไงก็ไม่หมดถ้าไม่รู้ ไม่รู้อะไร จริงๆแล้วเนี่ยแม่เห็นหลายคนเลยนะที่ไปแก้ของโดนของโดนนั่นโดนนี่โดนยาเสน่ห์โดนยาสั่งหรือโดนอะไรสารพัดไปแก้แก้เท่าไหร่ก็ไม่หมด พอเหมือนจะดีขึ้นกลับมาที่บ้านก็แย่ลงอีก อ้าวคนแก้ไม่เก่งนี่หว่าเฮ้ยคนถอนไม่เก่งนี่หว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะจริง ๆแล้วอะบอกเลยก่อนที่จะไปถอนของหรือแก้คุณไสยต่างๆ ถ้ามันเป็นคุณไสยที่ติดอยู่กับตัวเราที่เรากินเราดื่มหรือที่เขาใส่มากับตัวเราเป่าขมอมขมองเราอะไรแบบเนี้ยมันสามารถที่จะแก้ได้ด้วยตัวเรา เออ เราไม่ต้องสนใจอะไร มันหมดแน่ แก้ไปเรื่อยๆ รักษาศีลไปเรื่อยๆ แต่ถ้าของมันยังอยู่ในพื้นที่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นบาตรแตกเป็นเหรียญเงินปากผี หรือเป็นตุ๊กตาหุ่นฝังรูปฝังรอยเป็นใบมงใบไม้อะไร ดอกมงดอกไม้อะไรที่เขามาฝังดินหรือซุกซ่อนไว้ที่บ้านเรา ถ้ามันเป็นกรณีนี้แล้วเราก็บอกเลยมึงต้องหาให้เจอเท่านั้น ถ้ามึงหาไม่เจอให้มึงไปบวชตลอดชีวิตหรืออะไรก็ช่างพอมึงกลับมาบ้าน ดวงมึงก็แย่เหมือนเดิม บอกแค่นี้แหละเพราะหลายคนแม่งเข้าใจผิดกันเราไม่เชื่อไงเวลาที่บอกให้ไปค้นหา หรือว่าให้ทำอะไรเพื่อที่ให้ของมันออกมา ไม่เชื่อ กูไปปฏิบัติธรรมกูเป็นคนดีกูรักษาศีลกูหาย มันใช้ไม่ได้กับทุกคน บอกเลยกล้าพูดเลยเพราะเจอมาหลายเคสละ